ครับเมื่อกี้แจ้งนะครับ60 บาทส่งฟรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก RC นะครับ แจ้งรุ่นไม่ละเอียดนะครับคิตตันอากิล่าสแมัชเบสสวิงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีนะครับ60 บาทส่งฟรีนะครับ เป็นยางกันดุมนะครับ ยางกันกระชากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกเวฟ100เก่านะครับ 110S 100S นะครับ 100S U Box นะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น100นะครับเวฟ100ครับ ตัวนี้ก็เท่ากันนะครับ60 บาทส่งฟรีนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ นี่พอมีของอยู่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นยางยามาฮ่าที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีพวก Y80 Y100 JR Spark Face เมตอง IXZ นะครับ VR อะไรพวกนี้นะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยเนี่ย มีอยู่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นพวกเวฟ110นะครับ110 125i นะครับ MNX Dream Super Cub อะไรเงี้ย ทักมานะครับ มี 60 บาทส่งฟรีเช่นกัน มีเกือบทุกรุ่นนะครับเนี่ยครับยางกันกระชากนะครับดีม100สมายโนวาเทน่าหรือว่าเนี่ยครับจะเป็นโซนิกนะครับโหมีเยอะเดี๋ยวโละให้นะครับ60 บาทส่งฟรีนะครับ ใครต้องตัวไหนนะ ใครยางกันกระชากไม่ค่อยดีนะครับ ดุมสั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ จัดไปเลยนะครับ60 บาทส่งฟรีนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ